ช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมอยู่ที่ Top Golf Mega City บางนานะครับวันนี้อยู่กับโปรเกมครับสวัสดีครับโปรเกมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้ทำ part แรกออกไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเสียงตอบรับดีทีเดียวนะครับ
ครับ
เราก็เลยจะต้องมีตอน 2 ตามมานะครับในเรื่องของ
Sequence
โอ้นี่สำคัญมาก
Sequence ครับ
บอกเลยว่า sequence เนี่ยในการไล่ลำดับเนี่ยเรียกว่าการไล่ลำดับร่างกายในการตีกอล์ฟนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง backswing และ downswing อันนี้เริ่มลึกขึ้นมาละท่านผู้ชมที่เริ่มจะ หัดตีกอล์ฟสักพักหนึ่งแล้วเริ่มแบบอยากรู้ลึกกว่านี้วันนี้เดี๋ยวโปรเกมอธิบายให้ฟัง
ครับ
วันนี้เห็นโปรเกมบอกว่าจะมีการไล่ลำดับทั้งของ driver และของเหล็กด้วย
ครับ
นะครับมานี้มาเริ่มที่ driver ก่อนเลยครับสายตีไกลอย่างโปรเกม
ก็ ได้ครับนะครับก็ ในการ
เดี๋ยวเรา
ไล่ลำดับของ ร่างกายเวลาเราตี driver นะครับ มันก็จะลิงก์ไปถึงเรื่องของการถ่ายน้ำหนักด้วยในจังหวะที่เราขึ้นไม้ backswing เนี่ย pressure หรือน้ำหนักเนี่ยมันจะลงไปอยู่ที่เท้าขวาหรือส้นเท้าขวานะครับ
ส้นเท้าขวา
พอจังหวะที่เราเริ่ม start down swing ลงมาเนี่ยก็จะกลับไปที่ซ้าย พอไม้เข้ามา impact ลูกมันจะกลับมาที่ขวานิดๆจากนั้นก็กลับไปซ้ายได้เหมือนเดิมต่อเลย ของ driver จะเป็นแบบนี้ ครับ
อันนี้ต้องมีการอย่างบางคนเขาจะมีพูดถึงในเรื่องการดึงศีรษะอันนี้ต้องดึงไหมโปรเกมเพราะบางคนน่ะตีหัวไปด้วยเลย
อ่า หัวไปด้วย
อันนี้มีผลเหมือนกันไหมฮะ
จริงๆ
ต้องคีปให้มันอยู่ไหมหรือว่า
ในจังหวะที่ไม้เข้า impact ลูกอะครับเราดึงน้ำหนักกลับมาทางขวาเนี่ย
อ๋อ
ศีรษะเนี่ยมันอยู่หลังลูกโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ธรรมชาติอยู่แล้วนี่ไงตรงเมื่อกี้ที่โปรเกมพูดขึ้นมาเนี่ยนะอันนี้ผมไม่เคยยินอันนี้เพราะเข้าท่ามากเพราะว่าพอถึงเวลาตีลงมาแล้วเนี่ยโปรเกมเขามีการมาซ้ายก่อนเสร็จแล้วมีดึงกลับมาตรงนี้นิดนึงเพื่อให้แขนสะบัดออกไปด้วย
ใช่ ใช่ต้องไปซ้ายก่อน ใช่ครับใช่
โอเคนะครับอันนี้ driver ผมบอกเลยว่าจริงๆอ่ะท่านนักกอล์ฟหลายๆท่านจะมองว่าในการเริ่มตีกอล์ฟส่วนใหญ่สังเกตบางทีตามสนาม driver หยิบมาอันแรกเลย <laughs> ซึ่ง driver ผมบอกเลยเป็นอันที่ตียากที่สุดในถุงเพราะ
ใช่ครับใช่
มีความยาวมากที่สุดในถุงนะครับแล้วก็บางคนเห็นว่าหัวมันใหญ่ดี
อืม
<laughs> ตีไม่พลาดแน่นอนละอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆโอ้โหควบคุมยากมาก
ครับ
นะครับอันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับในการที่จะตี driver นะครับในการ sequence ร่างกายยังไงนะครับให้ร่างกายเนี่ยตีแล้วสามารถมีมุมที่เสย
เสยขึ้นมากขึ้นใช่ครับ
นี่นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือมีการ keep น้ำหนักกลับมาทางขวาเล็กน้อย
ใช่ครับ
ตอนที่จะเข้าบอล Impact
ใช่
โอเคนะครับยังไงก็อันเนี้ยสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังฝึกตี driver อยู่อันนี้เป็น reference ที่ดีแล้วก็สามารถฝึกทำให้การตี driver ได้แน่นอนมากขึ้นไล่
ใช่ครับ
sequence ได้ถูกมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
มาต่อกันที่ sequence ของอีกอย่างนึงคือ sequence ของ iron หรือเหล็กนั่นเองนะครับ
ใช่
ซึ่ง เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
นี่สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่าการตี driver กับเหล็ก เอาแค่มุมเข้าก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ในการตี
ใช่
driver เนี่ยจะต้องเป็นมุมค่อนข้างเสย เพื่อให้ลูกลอยแล้วก็ได้ระยะมากขึ้นแต่เหล็กเป็นมุมกด
ใช่ครับ เป็นมุมกดมากขึ้นใช่ครับ
พอเป็นมุมกดเนี่ยเหมือนที่ท่านผู้ชมเคยเห็นว่าที่เราจะพูดกันบ่อยๆ ตีโดนลูกก่อนโดนโลกนั่นเองนะครับ <laughs> อาจจะโดนมี divot ไม่ divot เนี่ยแต่ขอให้เป็นมุมที่กดนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับซึ่งค่าที่ออกมานะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่เป็น serious golfer ก็จะเป็น angle of attack ที่ต้องมานั่งดูกันว่าตีมุมกดขนาดไหนนะครับ
ใช่ครับ
จะบวกหรือจะลบอะไรก็ตามอันนี้ต้องมานั่งดูกันอ่ะมาถึงในเรื่องของการตีเหล็กครับ
ครับ
โปรเกมมีอะไรแนะนำบ้างเชิญเลยครับผมให้เวทีนี้คุณเลย
ครับผม โอเค การตีเหล็กอะครับก็จะแตกต่างจากการตี driver อยู่นิดนึงก็คือเหล็กจะเคลื่อนจากขวา ไปซ้าย เพราะฉะนั้นเวลาเราตีเหล็กนะครับ จังหวะที่เรา backswing ให้ดึงน้ำหนักไปขวา พอตอน downswing ก็เริ่มกลับมาซ้ายแล้วก็ปล่อยไปซ้ายเลย แบบนี้ครับก็จะทำให้มุมการเข้าเนี่ยมันเป็นมุมที่เป็น negative หรือว่ามุมลบมากขึ้น
เนี่ยไอ้มุมตรงนี้แหละที่ผมจะเคยบอกคุณผู้ชมว่ามุมกดตรงนี้นะฮะนั่นคือแสดงว่าตอนลงเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกว่ามือนำหน้า
ใช่ครับใช่
พอสมควรเลยเนี่ยโปรเกมลอง slow ให้ผมดูนิดนึง
ได้ครับ
ลองดูนะฮะช้าๆนึงฮะขึ้นพอตอนลงถ่ายหนักปุ๊บนี่ดูนะฮะสังเกตมือเขานำหน้ามานะฮะคำว่ามุมกดคือตรงนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มุมที่เป็น ทุบลงไปที่พื้นนั่นเองนะครับในช่วงแรกส่วนใหญ่ท่านนักกอล์ฟก็จะรู้สึกว่าตีกอล์ฟแล้วมันจะลอยไหม
อืม
<laughs> เพราะมุมกดเรารู้สึกว่ามันจะขุดดินนะสิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม
ต้องฝึกทั้งสองแบบให้เข้าใจก่อนนะครับจริงๆใจผมอยากแนะนำอีกอย่างก็คืออยากให้ เริ่มจากการตีเหล็กก่อน
ใช่
driver เนี่ย สำหรับคนที่มีฝีมือระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็มาเริ่มตีมุมเสยซึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดเรารวมทั้งสองอันด้วยกันเนี่ย <laughs> จะเสีย
แยกกันเลยใช่ครับมันจะแยก
มันต้องแยกนะครับทั้งเหล็กทั้ง driver นะครับยังไงท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาในเรื่องการตีนะครับทั้งมุมเหล็ก sequence นะครับของเหล็กแล้วก็ driver ยังไงไปลองทำตามโปรเกมกันดูนะครับเชื่อว่านะครับเกมกอล์ฟของท่านจะพัฒนาได้อย่างดียิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรเกมมากนะครับที่แนะนำเทคนิคดีๆนะครับ
ขอบคุณครับ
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 และนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ